แม่นาง
โสมทัต พี่มีธุระอันใดหรือ จึงมาหาข้าในวันนี้
จะธุระอันใดได้เล่า ก็ธุระของใจข้าที่มีต่อเจ้าไงล่ะเมทินี
พี่จะพูดเช่นนี้ไปเพื่ออะไรกัน
ก็เพื่อความรักของเราที่มีต่อกันไงล่ะ
รักเอ่ยน้องเองยังเฝ้าเฉลียว
รักเอ่ยรักเดียวที่พี่ใฝ่ปอง
พี่ต้องคอยเฝ้าออมถนอมใจน้อง
ไม่ทำคุณคงมองใจ
เห็นนกน้องบอกว่ามา
พี่ก็ว่าไม้ไปตามวาจา
เห็นปูน้องบอกว่าปลา
พี่ก็ว่าปลาดังตาดวงใจ
แม้มีได้ปรารถนา
จะเสาะจะหาให้พลันทันใด
มิทำให้ขัดเคืองใจ
ไม่ขัดเคืองใจให้เคืองเลยเชียว
พี่เอ๋ยมารักน้องให้สัญญา
สัญญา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 
จะรักน้องแนบอุรา รักเดียว
รักเดียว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 
ความรักไม่คลายสักแม้นิดเดียว
นิดเดียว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 
หญิงใดไม่ปองข้องเกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่ข้องเลยกลัว
คำสัญญาที่ให้แน่ใจแล้วหรือ
พี่จะยึดถือไม่เลือนลืมเลย
หน่อยนั้นไปแล้วจะทำเชื่อเธอ
เจ้า เอ๋ยเชื่อเถิดนะดวงใจ เมทินี น้องจงเชื่อมั่นในตัวพี่เถิด
น้องจะเชื่อมั่นในตัวพี่ตลอดไป
ดีมากน้องรัก เออ ดูสิ พระจันทร์เต็มดวงเลย งดงามยิ่งนัก ทางนี้ก็งามนะน้อง แต่เมทินี พี่มีเรื่องจะให้เจ้าช่วยเหลือพี่หน่อย
เรื่องอะไรเหรือโสมทัต
เมทินีน้องเอ๋ย โอสามเชยยอดรัก ของข้า ช่วยเป็นสื่อรักชักนำพา ให้เพื่อนข้า สมปรารถนาเอ่ย
สมทัตพี่เอ๋ย ฉันเอ่ยคำหวานจากดวงใจ แห่งใจสองปองรักฝักใฝ่หา หวังได้รักเคียงคู่ กัน
เรา จะช่วย ทั้งสองครองรักกัน ร่วม สมานสมัครใจ รักใครดังใฝ่ฝัน สองเจ้า จะได้สุข อยู่ทุก ค่ำคืนวัน ด้วยใจ สองเรานั้น ได้มีสุข ทุกชาติเอ่ย เมทินี พี่ต้องขอบใจเจ้ามาก ที่ทำให้เพื่อนของเราทั้งสอง ได้คลายทุกข์ที่อยู่ในใจกันมานาน
คงจะเป็นด้วยพรหมลิขิตของคนทั้งสองเองต่างหาก ที่นำพาให้เรา นำพาเขาได้มาพบกัน
แต่ถึงอย่างไร พี่ก็ต้องขอบใจเจ้ามากนะเมทินี
ไม่เป็นไรหรอก ขอให้พี่ไปทำตามที่เราตกลงกันไว้เถิด
แล้วเจ้าจะไปไหนล่ะ อยู่กับพี่ก่อนสิเมทินี สักประเดี๋ยวนึง โธ่